สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวมา ดูวิธีการนะครับเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ ของ หนึ่งพัน เอ็กซ์ ดอท ไลฟ์ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเทรด ฟิวเจอร์ follow trade ไปกับอาจารย์แอคนะครับเราก็เข้าไปที่ metamask ของเรานะครับก็ เข้าไปแล้วนะครับก็เข้าไปที่กด คลิกนะครับก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันมาถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็คลิกตรงสามเหลี่ยมนี้สาม สามขีดนะครับแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ ไปเบราว์เซอร์นะ ครับ มันก็จะขึ้น หน้า access ของเราที่เราตั้งไว้นะครับ ACT นะครับเราไปพิมพ์ใหม่ครับข้างบนนะครับคลิกเข้าไปข้างใหม่ เราพิมพ์เข้าไปที่คำว่า หนึ่งพัน x นะครับ x dot live dot live นะครับแล้วก็ enter ไปเลย เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับรู้สึกว่าจะ ไปละ ออกจะช้าๆหน่อยนะครับ เราต้องเชื่อมกระเป๋านะครับของ พัน เอ็กซ์ ดอท ไลฟ์ เข้ากับ metamask ของเราก่อนหรือว่าบางคนที่เขาใช้เป็นอะไรครับเป็น Trust Wallet แล้วก็ต้องเชื่อมต่อกับ Trust Wallet นะครับ รอสักครู่นะครับอันนี้ถือว่าช้ามากเลยนะ อ่ะมาแล้วครับตอนนี้อันนี้คือเป็นหน้ากระดานเทรดฟิวเจอร์ของ พัน เอ็กซ์ ดอท ไลฟ์ นะครับที่อาจารย์แอกจะพานำเทรดนะครับวิธีการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนนี้ก่อน แล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้เลย คลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ผมเข้าใจว่าผมน่าจะเชื่อมต่อไปแล้วเนาะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมเลือกอ่าผมผมมีสอง account เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บดีกว่า นะครับล็อกอินครับล็อกอิน กดเข้าไปที่ล็อกอินนะล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็มันจะให้เราเลือกว่าเราจะล็อกอินของเรานี่ด้วย Facebook ด้วย Google นะครับหรือว่าของผมนี่ก็คือผมเข้าใน metamask ผมก็คลิกไปที่ metamask นะ เห็นไหมแล้วก็ connect เข้าไป นะครับก็จะให้ซ้ายเข้าไปแล้วก็ซ้ายไปเลย ครับแค่นี้แหละนะครับ เป็นวิธีการเชื่อมต่อกระเป๋าตอนนี้กระเป๋าเราก็เชื่อมต่อเข้ากับ metamask เรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูเราจะ follow trade อาจารย์ X ได้ยังไงมั่งนะครับเนี่ยเราคลิกตรงสาม สามขีดตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนดูนะครับเลื่อนดู เนี่ยเราเข้าไปตรงที่ข้างล่างนะครับเกือบท้ายสุดคำว่า leader ครับที่มีรูปดาวนี่แหละเราก็คลิกเข้าไป leader นะครับ leader อันนี้เป็นชื่อที่ผมตั้งไว้ของผมเองนะเราสามารถตั้งชื่อได้ปกติมันจะเป็นทีอะไรเป็นเป็นภาษาอังกฤษยาวๆแต่ตัวเลขยาวๆแต่ผมสามารถตั้งชื่อได้ผมก็ตั้งใหม่ ทีนี้อ่าดูนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้ฝากเงินไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เป็นเกี่ยวกับข้อมูลเรา ทีนี้เราไปดูตัวนี้ดีกว่า เราไปดู leader ดีกว่าเราจะตามใครได้บ้างนะครับ กดเข้าไป leader อีกทีนึงนะครับ เวลาที่เรากดตรงนี้นี่มันก็จะขึ้นโชว์ให้เราเห็นนะครับ ก็คือเราจะเราไปดูรายละเอียดของ Account ที่เขาเขาเทรดก่อนหน้าเรานะครับ ก็มีทาง top gain top gain นี่หมายถึงว่าคนที่เทรดแล้วนี่ได้กำไรเยอะๆนะครับ อันดับหนึ่งก็คือเนี่ย สอนฟรี at หมวยฟิวเจอร์เนี่ยครับเห็นไหมครับตัวนี้ เขามีเหรียญที่ใช้ได้ทั้งหมดประมาณ หมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เขา balance เงินของเขาก็คือมีทั้งหมด หมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับเขากำไรมาทั้งหมดบวกไปทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยสอง ดอลลาร์นะครับเขาเข้ามาเทรดได้ประมาณ สามสิบสอง วันมีคน follow เขาอยู่ ยี่สิบสาม คน คอมมิชชั่นของคนที่เขาตามเขานี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้ตั้งไว้นะครับ นะอันนี้ก็เทนจิน เทนจินนี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อาจารย์แอกพาแฟนไปทานอาหารเขาก็เข้ามาเทรดเหมือนกันนะครับเห็นรูปของอาจารย์แอกเห็นไหมครับ แต่ละคนนะครับ เราก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่าใครเขาเทรดได้ยังไงบ้างนะ นะครับเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งชื่อเราก็จะเป็นประมาณนี้ ที เอ็กซ์ ขีด เอ ซี อะไรประมาณนะ price action ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า แล้วทีนี้เราจะไปแล้วเราจะไปตามอาจารย์แอคได้ไง จริงๆแล้วนี่เราสามารถดูได้นะครับว่าใครที่พอร์ตแตกมากที่สุดนะครับ ใครที่ลบมากที่สุดนะเนี่ยเห็นไหมครับ top loss คือเสียเยอะที่สุดนะครับ ติดลบมากที่สุดได้ไหมครับ ไม่ต้องไปดูเขาเนาะ <laughs> เนี่ยไปดูครับ my follow my follow นี่ก็คือเป็นอ่า leader ที่เราตามเทรดกับเขาของผมผมจะ follow อาจารย์แอคไปแล้วนะครับอ่าแต่เดี๋ยวผมจะ unfollow ก่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนเห็นนะครับว่า ว่าเราจะ follow ได้ยังไงนะผม unfollow ขออนุญาต unfollow ไปก่อนนะ อ่าเนี่ยตัวเนี้ย อ่าทีนี้ถ้าเราจะดูว่าเราจะแอคเราจะ follow อาจารย์แอคได้ยังไงนะครับ เราไปกดที่ top follow เลยเพราะว่าของอาจารย์แอคจะมีคน follow ตามเยอะที่สุด ตอนนี้มีคนตาม follow อาจารย์แอควันนี้ช่วงที่ผมอัดประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีของวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนตามทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คนครับเมื่อกี้ผมถอนออกไปก็เหลือ สองร้อยยี่สิบสอง นะวิธีการตามเราเทรดตาม follow trade ของอาจารย์แอคก็คือ เรากด follow trade ไปเลยครับปุ๊บนะครับ กด follow นะ แล้วเราให้เราไปเลือกนะครับไปที่ buy fix lot นะครับ buy fix lot ถ้าเรามีทุนไม่เยอะเหมือนอาจารย์แอคครับ ถ้าเรามีทุนอย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆนะประมาณ พัน เหรียญ ดอลลาร์นะครับก็คือ พัน ดอลลาร์นะ ถ้าเราเข้าเทรด follow อาจารย์แอคนี่เราจะมีความปลอดภัยสูง ถ้าใครที่มีทุนน้อยกว่านี้ก็คือ มันเสี่ยงในการที่ที่ที่จะพอร์ตแตกก่อนนะครับ ให้เราไปตั้งนะครับอ่า fix lot นะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขาบอกให้ตั้งแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องตั้งนี้ รู้แต่ว่าอ่าเป็นการออกล็อตน้อยที่สุดครับตามอาจารย์แอคนะครับ เราอย่าไป balance ratio นะ เดี๋ยวจะพอร์ตแตกก่อนคนอื่นเขานะ แล้วเราก็กด confirm นะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะ follow อาจารย์แอคในการเทรดกับพร้อมกับอาจารย์ในวันที่ สาม ใช่ไหมเดือนกุมเดือนกุมภาใช่ไหมถึงวันที่ สี่ เดือนมีนาเนาะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะถ้าสงสัยอะไรก็ คลิกถามผมอยู่ข้างล่างเอาแล้วกันเนาะ ครับ สวัสดีครับ